นั่นนั่นเบ็ดเบ็ดเบ็ดตัวนะ
โอ้โหไม่ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ครับ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ Romsee kullabus
อย่าบอกว่ามาลงนะครับ
ยังไม่เห็นตัวปลาทีครับ สายเกือบหมดหลอดแล้วครับตอนนี้
เบรกไม่อยู่
มาแล้วก็มาแล้ว
หัดมาเลยหัดมาเลย ก็จังว่าปานนั้นหัดมามันไม่พลาดพอมันพลาดฉันปล่อยนาไปเลย
ขึ้นมาขึ้น
ขึ้น
โอ้โห
ไปลงชูสูงเออ หัดเดิมเดิมมาเลย
โอ้โห
ถ้ามันพลาดถ้ามันพลาดปล่อยถ้ามันพลาดปล่อย ถ้ามันไม่พลาดเปิดหน้าโรกไว้กันนะ
ครับ
อย่าปิดหมด
มันเองไง
เออ
เราไม่หมดแรงเลย
อ่า ไม่เดี๋ยววันนั้นนะห้อง โอ้ตาลังโดนนั้นยับนั่นโอ้ เป็ด
ไปนะ
พี่มดอ่ะพี่ตึงอ่ะ
ยังไม่เห็นตัวปลาครับ
มามามา
มาแล้ว
ตอนหลังมา
มันมันอุ้ยไม่ไม่จ่าย
เฮ้ย
ซากอุ้ยอินอินซี่ไหมรู้ มองมอง มาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ตาลังตาลังติดแต่พุ่งอ่ะ
ตาลัง เดี๋ยวมึง
ไอ้ดีไอ้ดีไอ้ดีโอ้หลังมาลืมผ้าเตโจนั่นมา
ดิมึงไม่ มึงหลักเดี๋ยว
ลืมผ้าไอ้เบตเตอร์นั่นมาฮะโหล
นี่นี่ครับจากขึ้นมาว่าจากจากเม็ด
ไม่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 ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานหน่อย
ช่วยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวอย่าเก็บ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ได้
อ๋อ
ถอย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 
อีรุดเอง
โอ
โอ้
้
โห นี่ครับเดี๋ยวต่อยเลยต่อยเลย เอาเอานี่ครับบางอีฟครับ
ตัวไหน
โอ้โห หัวระปัดครับ
เออ งาก่อน
ยินั่นมันเบ็ดเบ็ดเบ็ดตัวนะ
โอ้โหไม่ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ครับ ไม่รู้ปลาหรือว่าคนจะหมดก่อนครับ
คำด้วยพุงเลยครับตอนนี้
ปิดคิวแล้วครับตอนนี้ปิดคิว
เอาแล้วนี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับวันนี้
เอาเร็ว ไอ้ซี่ไม่ตกเลยนู้นได้วิดีโออย่างเดียวเร็ว เอามาเลยหัดมาเลย อย่างว่าปนันหัดมาเลย
คำด้วยพุงเลยครับตอนนี้
โอ้โห แกจะซื้อรอกไขว้คว้าครับคนนี้ครับ
ฮะมีแล้วครับ
ปล่อยก่อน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 เออนั่นนี่ หัดมาเลยหัดเออ
เดี๋ยวเหนื่อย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 
ปล่อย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 ก่อนเออ
โอ้โหโอ้โห โอ้ โห
หัดมา หน้าที่เป็นตาลังเหรอ
น่ากลัวครับคนนี้ครับ เบ็ดเตอะก็ไม่ได้พามาครับวันนี้
มา
กลับถึงแล้วครับกลับถึงแล้ว
ฮะรู้รถเลย
แกถึงไงแกถึงไงหุยโอ้มาเลยมาเลย
โหลมาเลยครับโอ้ยตาลังตาลังว่างเหลา
โอ้โห โอ้โหตาหลังครับตัวนี้ครับตาหลัง
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
จ้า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  มันเร่งโกน
ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ
จ้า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 
น่าจะสิบห้าโลได้ครับปากติดเบ็ดมาแล้วแต่ว่าไม่รู้กินเบ็ดใครมาก่อนแล้วครับ โอ้โห
นี่นี่
โอ้โหคนนี้ครับวรปัตรครับ อ่าฮะ ดูปากก่อนครับมีมีเบ็ดเบอร์หก
เออไม่รู้กินแบบไก่
เบอร์หกแล้วว่า
ไม่รู้เบ็ดเบอร์หกเคยครับ
นี่ครับ ปากมีเบ็ดอยู่ครับ โอ้โห
ได้ได้ได้
โอ้โหเอาอีกแล้วครับวรปัตรครับวันนี้เจ้าเดิมครับ ของแกนี่กินไม่หยุดนะครับ แต่ว่าหลุดบ่อยนะครับ
อย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ ตาเก็บไปเรียบร้อย
ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นกระมงนะครับตัวนี้
ไม่นักมาอยู่ตัวนี้
นะวะไม่ไม่รู้บาทเลย
คาดว่าน่าจะเป็นกระมง
เก้าเก้า
เอาโอ้ย
โอ้เขานะครับโอ้โห
เอ้ ย
ปิดปิดคาดครับปิดคาด
โจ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  เอ้
โอ้
ย
บังเป็ดครับวันนี้
มือนี้สู้จะแกงอะไร ชิมเครื่องควานใครคูดพลาวไว้รอเลย จะแกงส้มผัดแพทเทโพชูชีน้ำเคยเราคนไม่อยู่เฉย